รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและผู้มีปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรทำตาม
สวัสดีครับผมอยู่กับ ไอ้สอง พี จี นะฮะวันนี้ก็ <laughs> Speed Winner นะ มาจัดกันหน่อยนะครับ ไม่อยากจะมาย้ำเท่าไหร่นะ เพราะว่าแตกไปเยอะนะเกมนี้ ก็วันนี้มีทุนอยู่ สี่พัน นะครับ จะมา bet ค่อยๆขยับขึ้นไปแล้วกันเริ่มที่ แปดสิบ ครับ เทอร์โบไปเลย สิบ หมุน ทุก สิบ หมุนเราจะขยับเงินขึ้นนะ เดิมพันของเราเนี่ย เกมนี้ไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ยมีนี่หว่าเกมนี้มีซื้อฟรีเกมเออแหมเราก็หลอนไหม เกมนี้สามารถซื้อฟรีเกมได้นะครับที่ เจ็ดสิบห้า เท่าของเงินเดิมพันนะ ใครที่ไม่อยากจะเสียเวลาปั่นก็ซื้อแม่นเลยฮะ อ่ะเกือบเข้าฟรีเกมนะเผลอแป๊บเดียว ไปกันต่อครับแบบนี้ เออ อืมประแจไม่มาช่องที่สองนะไม่งั้นอุ้ยสิบหมุนคุณผู้ชมผ่านไปเก้าหมุนเข้าฟรีเกมครับแบบนี้มีเหลืองฮะ มาแปดฟรีเกม มีอะไรดีว่าไปเพื่อน มีแต่ตัวคูณนะเงินรางวัลไม่มาเลยครับโอเคมาแล้วสามร้อย เลขสิบ ตัว เอ ไม่จ่ายอีกโอ้โหเสียดายมาก ยังไงฮะ ตัว เค สวยๆไป เออสวยๆไป เยี่ยม ไหลอีกหน่อยดิเออไหลอีกหน่อยดิ อีกนิดนึงโอ้โหไม่ได้ละ แต่คูณยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมเจ็ดย่านน้ำครับอืม หกพันสองร้อย จัดให้นิ่มๆครับ ไปกันต่อ เปิดสุดท้ายนี่แหละเสียวสุดนะไม่จ่ายซะเลยเป็นไงล่ะ โอเคของฟรี หกพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้อยู่คุณผู้ชมไม่ต้องซื้อเองนะ อือหือ มาขึ้นเบ็ดร้อยเลยครับไปอีกสิบหมุน เออยาวไปครับ อือฮึ เอ้าอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ สามพันเก้านะครับผมมองไม่ทันเลยนะ ไปกันต่อครับแบบนี้ ฟรีเกมจะมาหรือเปล่า ต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วเพื่อน จังหวะนี้มันต้องมาแล้ว อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยคุณผู้ชม เข้าฟรีเกมรอบที่สองครับ มา เปิดนี้ bet ร้อยต้องแตกแล้ว โอ้โห คูณสิบมาก่อนแต่ว่าเนิ่นๆ หัววันแบบนี้ ยังไง คูณสิบห้าไปแล้วครับ โอ้โห คูณแบบทีละห้าทีละห้านะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ได้เลย เฮ้ย กุญแจ แต่ว่ายังไม่จบ อู้รถ อู้เรียบร้อยคุณผู้ชม เรียบร้อยครับแบบนี้แตกแน่นอนครับ สิบเก้าเค ครับ หมื่นเก้า จังหวะนี้มาก่อน อู้ของดีจริงๆ ไปกันต่อครับ อ่าฮะ โอ้โห เศษๆนะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เปิดสุดท้ายนี่แหละ มีประเด็นหรือเปล่า เอ้ย อย่าบอกนะว่าแถมอ่ะ โอเค ไม่จริง เป็นแค่ฝันไปนะครับ โอเค สุดแล้ว สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ แหม พอก่อน พอก่อนนะ โอเค โห แป๊บเดียวเท่านั้นนะ มีกำไรครับ อืม สี่พัน สามหมื่นกว่า โอ้โห เป็นไปได้นะ Speed Winner วันนี้ เข้าดีมาก เข้าดีจัด บอกเลย อยากจัดอยากโดนก็คลิกลิงก์ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นตามเนาะ ก็อย่าไปคลิกลิงก์ที่ไม่ใช่ผมเป็นคนโพสต์นะครับ ถ้าเกิดคนอื่นมาโพสต์เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเว็บไหนนะ เออ ถ้าอยากเล่นตามผมก็คลิกที่ผมโพสต์เท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย